ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะ จะได้เป็น ยี่ที่บารมีสงฆ์ และได้รับไปโฉนดเอาไปนะครับ บูชาที่บ้านของเราเป็นสิริมงคล เอาเชิญครับเชิญ นะ เอาเชิญกันได้ ด้านนี้ก็มีนะครับไม่ต้องอยู่ด้านเดียวนะครับมาทางนี้บ้างนะครับดอกไม้ดอกไม้จ๋า มาทางนี้ก็มาเชิญกันได้นะครับ นะ ใครจะแลกตังเหรียญเงินตังได้แผ่นใบร้อยเป็นใบยี่สิบตรงนี้นะจ๊ะ จะได้หยิบจับบุญกันได้ง่าย ใบยี่สิบก็ได้ใจบุญนะ ด้วยนะครับเออมาตรงนี้ก็ได้ ราคาตรงนี้ก็สวยนะไม่ใช่สวยแต่ด้านโน้นด้านเดียวนะไม่ใช่ เออราคาตรงนี้เขาก็สวยเออพระร่วมกันนะครับแผ่นละยี่สิบบาทนะครับ อ่า อ่าลูกมงคลลูกใหญ่ครับจะปิดแผ่นนะครับปิดแต่แผ่นเดียว เอาลูกเอาทองไปปิดในโบสถ์บ้างนะ เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ปิดอีกเก้าลูกไม่มีทองปิดนะจ๊ะยังอยู่ตรงนี้เองจ้ะ นะเออหันหลังแล้วได้เอาแล้วตังหน่อยครับหนึ่งร้อยเออรับเกี่ยวไม่จำเป็น และคณะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านสุรศักดิ์คำเจริญวรกุลนั้นก็ได้เมตตามาเป็นประธาน กล่าวอะไร
นะ
ที่เป็นรองหลัก นะ เอาเชิญจำได้
กระต่ายน่ารักมาก
อาเชิญนะครับเชิญ ไปกันโตตามปักกันที่นี่เลยนะครับดอกไม้ก็เขียนเอาเขียน แล้วก็ไปยืนไปใส่หลุมลูกนิมิตด้วยแล้วแก
รอ
ลิเกพรุ่งนี้
อะ
ลิเกพรุ่งนี้ ไข่แท้ไข่แท้
ไหน กินแมลงทอดไหม แมลงทอด
ของลูกนิมิต ฉะนั้นนะไอ้หนูที่ดินอย่าลืมด้วย ที่ดินเป็นเออไม่นั่งเลยจะแม่
โอ้โห ไหนลองดูจากอันหน่อย
เรียนเชิญกันนะครับ ลูกนิมิตจะแม่จำให้แม่นที่แขวนไว้ ว่าเป็นเครื่องหมายของโบสถ์วัดตัวในศาสนา
โอ้น้ำดอนว่ะ
จะฝังดินสู่ทำเลไปเสมา วันนี้ใกล้จะหนึ่งทุ่มก็เดี๋ยวได้เวลาเลิกไปสุดจะลืมไปหลอกองค์พระอุปคุตจะได้นะหนู เออบุญใหญ่เพื่อเราจ้า นี่แหละบรรดาสาธุชนคนใจดีคนที่ใจพระ จะไปถวายพระองค์อย่าลืมกระเบื้องด้วยนะนะกระเบื้องเครื่องมุงบัง และก็ที่ดินเนี่ยมันที่บุญบารมีกันเลยนะนะเป็นที่ดินพระราชทาน วันนี้สมเด็จ ท่านเจ้าคณะหนกลางท่านสมเด็จปิ่นทองรูปนิมิตรูปเอกและก็รอบๆทั้งเก้ารูปเป็นมหามงคล เป็น ทำบุญกันง่ายๆ ไปถวายพระองค์ให้หลวงพ่อเทวดาศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานให้ดีหนูหลานสาว
เฮ้ยไม่มีแบงค์แล้วว่ะ
ก่อนจะมาชมมีดตัด
ถอนมายี่สิบไปเลย
ได้ได้
หวายรูปนิมิตเป็นมีดมงคลนะ เรา